สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานละกันเนาะมื้อนี้ทักทายพี่น้องคือเก่าจ้ะขณะขับรถไปเฮ็ดงานเพราะว่า สะดวกแบบนี้เนาะผู้ลางคนสิถามว่าขับรถไปเว้าไปมีสมาธิบ่มีจ้ะเป็นคนแบบสะดวกสะดวกแบบนี้นะคะ มีสมาธิดีเนาะเพราะว่าบ่ได้จับนะคะ โทรศัพท์ก็ได้เอาตั้งไว้มีขาตั้งโทรศัพท์นะเอาสิเว้าสู่ฟังพี่น้องผู้ลางคนถามว่าอยากรู้เวลาแชทกันกับฝรั่งนี่เนาะเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิแชทแล้วคือว่าคลิกกันเฮ็ดจั่งใดแชทแล้วจั่งค่อยสิได้แฟนเนาะหรือว่าเอ่อตกล่องปลองชิ้นกันมาอยู่นำกันย้ายมาอยู่นำเขาได้นะคะ จริงๆแล้วในการการย้ายมาอยู่เมืองนอกนี่บ่แม่นอ่าคำตอบสุดท้ายนะคะ ของคนที่เลือกเดินสายฝอนะพี่น้อง เพราะว่าเส้นทางชีวิตเนาะพี่น้องมันมีหลายรูปแบบนะคะเราบ่จำเป็นต้องย้ายมาอยู่เมืองนอกนำเขาก็ได้นะคะ อยู่เมืองไทยก็ได้พี่น้อง อยู่เมืองนอกบ่แม่นว่าทุกสิ่งอย่างสิแบบสวยเลิศเลอ perfect หรือว่าดี ทุกอย่างดอกเด้อสิเว้าสู่ฟังนะคะ ภายใต้ช่วงจังหวะชีวิตของแต่ละคนนี่มันบ่คือกัน ที่โอบอกว่ามันบ่แม่นว่าดีทุกอย่างน่ะเด้อพี่น้อง เป็นหยังคือเว้าจั่งซั้นว่าติในฐานะที่ว่าเอ้าคันว่าจั่งซั้นโอเป็นหยังคือมาอยู่เมืองนอกแบบนี้เออคันว่ามันบ่ดีบ่ได้หมายความว่ามันบ่ดีแบบนั้น แต่หมายความว่ามันบ่แม่นทุกอย่างสิสวยหรูดูดีทุกอย่างเสมอไปนะคะ การได้มาใช้ชีวิตเมืองนอกน่ะนะ มันขึ้นอยู่กับว่าช่วงชีวิตของแต่ละคนนะคะว่าจังหวะจังหวะนั้นนี่เนาะมันเหมาะเจาะกับเราบ่นะคะ เวลาเราย้ายมาอยู่แล้วมันมันเขาเรียกหยังมันลงตัวบ่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคนนะคะ บางคนลงตัวมัน happy เนาะเขาก็บอกว่าดี บางคนมาในจังหวะมันเอ้ยมันจังหวะมันบ่แม่นจังหวะของเรามาปุ๊บบ่ enjoy ละบ่มีความสุขบ่ happy แล้วก็เกิดแม่นบ่ความคิดในแง่ลบไปบัดทีนี้เพราะว่าได้ประสบการณ์ที่ในทางลบไปนะเพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะชีวิตของแต่ละคน ซึ่งมันบ่คือกันอยู่แล้วนะคะ แล้วเวลาเราคุยกัน เวลาเราแชทกันน่ะเนาะอ่าประสบการณ์ประสบการณ์ที่เห็นหลายคนมาแล้วก็จากหมู่จากพวกสอบถามกันเบิ่งเนาะการแชทนะคะคุยกันปกติทั่วไปเราอย่าไปเว้าแต่เรื่องเงินหลายนะคะอย่าเว้าแต่เรื่องเงินหลาย หลายคนก็สิคิดล่ะเออเราอยากมีแฟนฝรั่งอยากมีผัวฝรั่งอิหยังก็ตาม เพราะว่าเรามีจุดประสงค์ว่าเราอยากให้ชีวิตมันดีขึ้นแม่นบ่เออเราอยากแบบว่า เออ เออ มีเงินมีทองขึ้นเพราะเราคิดว่า เขาสิมาช่วยเราได้ เพราะเราคิดว่าเราสิไปเจอเศรษฐีเราสิไปเจอคนรวยๆแล้วเขามาดูแล support หมู่เจ้าซุอย่าง ต้องบอกก่อนค่ะว่า ตื่นพี่น้องคันเราบ่ได้พ้อเศรษฐีคนรวยอีหลีนะคะ ซึ่งเจ้าคิดเบิ่งเด้อพี่น้อง คนคนรวยคนเศรษฐีอีหลีนี่ เขาสิมาแชทหาคู่บ่ค่ะ อ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปน้อยน้อยอีหลีจ้ะ แต่ถามว่าคนปกติทั่วไปนะเออมีมีเบิดจ้ะคนปกติทั่วไปก็คือจั่งเฮาใช้ชีวิตคือจั่งอยู่บ้านเฮาเมืองไทยนี่แหละแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันพออยู่นี่ปึ๊บเนาะอันเขาเฮ็ดงานเขาเฮ็ดการเขาก็เป็นพนักงานเป็นบางคนเออเป็นแม่นอยู่เป็นเจ้าของกิจการทั่วไปแต่บ่แม่นหมายถึงพวกเศรษฐีอะนะเขาบางคนก็คือว่าส่วนมากแล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือบ่แม่นคนที่แบบว่ารวยอิหยังดอกพี่น้องคนธรรมดาปกติทั่วไปนี่แหละจ้ะคนธรรมดาปกติทั่วไปใช้ชีวิตคือจั่งบ้านเฮาเมืองไทยนี่แหละเพียงแค่ว่าค่าเงินเขากับค่าเงินบ้านเฮามันต่างกันซื่อๆนะคะเฮาก็เลยคิดว่าเออเขารวยเนาะเป็นแนวนั้นเพราะเฮาไปคิดเป็นค่าเงินไทยไงพี่น้องว่าเออเงินเดือนส่ำนี้เนาะโอ้นับเป็นเงินไทยนี่หลายเด้เนาะแต่ว่าคันอยู่เมืองนอกอยู่บ้านเขานะคะมันก็ค่าใช้จ่ายหลายตามรายได้ของเขานั่นแหละพี่น้องนะคะบ่แม่นว่าแตกต่างอิหยังหลายเพียงแค่ว่าเออระบบเขาโครงสร้างบ้านเมืองเขามันมันถูกออกแบบมาเป็นแบบนี้นะคะเออมีการเฮ็ดงานแล้วพอเสียภาษีเสร็จปุ๊บตอนเฒ่าตอนแก่มานี่เออมีภาษีเป็นเงินเกษียณเลี้ยงอันนั้นก็เป็นระบบโครงสร้างประเทศเขารัฐบาลเขาออกแบบมาแนวนั้นนะคะเป็นอย่างฝรั่งเวลาเขาเฒ่าแล้วเวลาอายุหลายแล้วเขาก็อยากรีไทร์ไปอยู่เมืองนอกอยู่ประเทศอันทางบ้านเฮาทางลาวจั่งซี้ก็มีหลายอืมเฮาสิเห็นหลายฝรั่งที่เพิ่นรีไทร์เพราะว่าหยังบัดติเพราะว่ายามเขาได้เงินเกษียณนี่นะคะอาจสิเดือนละพันกว่า สองพันกว่า สามพันกว่าเหรียญแล้วแต่แล้วแต่ผู้ใดเฮ็ดงานนั่นเสียภาษีน้อยหลายเนาะตอนที่เขายังเป็นคนเฮ็ดงานอยู่นะพอไปนับเป็นเงินบ้านเฮาบัดทีนี้แม่นบ่พี่น้องสมมุติเนาะสมมุติว่าได้เงินเอ่อเกษียณเดือนละ สองพัน แม่นบ่จ๊ะเดือนละ สองพัน เหรียญดอลลาร์นะนะค่าเงินตอนนี้ก็สิประมาณสามสิบสองบ่พี่น้องแม่นบ่สามสิบสองอ้าวคันเราไปอยู่เมืองไทยบัดทีนี้เงิน สองพัน เหรียญไปอยู่เมืองไทยมันก็เกือบแสนเด้บัดนี้เดือนละเกือบแสนเขาอยู่สำบายบ่เขาก็อยู่สำบายบางคนเขาบ่ต้องซื้อบ้านก็ได้ก็เช่าอยู่แบบนั้นนะคะผู้ลางคนเออมีครอบครัวมีเมียไทยก็คือว่าก็อยู่ได้สำบายอ่ะบ่บ่อิหยังมากคันบ่ได้ฟุ่มเฟือยอิหยังอะนะได้เงินเดือน สองพัน เหรียญจากเงินเกษียณเขานะแต่ถามว่าคันเงิน สองพัน สองพัน เหรียญให้เขาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกจังซี่ก็บ่ได้สำบายนะจ๊ะบ่ได้สำบายถ้า สองพัน เนี่ยเนาะทั่วไปปกติถือว่าน้อยด้วยซ้ำนะคะถ้า สองพัน น่ะเนาะเพราะว่ามันมันต้องหลายอย่างพี่น้องคันอยู่เมืองนอกนะคือจังเมืองนอกนี่ความหมายของโอคือยกตัวอย่างคือประเทศอเมริกานี่เด้อนะคะเพียงแค่ว่านั่นแหละรัฐบาลเขาดูแลในรูปแบบนั้นนะคะหลายคนเป็นอย่างก็คือจังย้ายไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้นะคะถ้าเกิดมีครอบครัวน่ะเนาะแต่ว่าผู้ใดที่เขาบ่ได้มีครอบครัวมีหยังอยู่อั่นต่างประเทศเขาก็บ่ไปดอกเขาก็อยู่นี่ล่ะแต่ว่าโครงสร้างเขาเป็นจั่งซี้เด้อยามเฒ่ามานี่คือว่าลูกหลานนี่เขาสิย้ายย้ายบ้านออกเด้จ้ะ บ่ได้ส่วนมากแล้วสิบ่มีดอก คือว่าอยู่กับพ่อกับแม่จนใหญ่จนอิหยังซี้แล้วก็เอาอั่นแต่งงานแล้วก็เอาลูกสะใภ้เอาลูกเขยเข้ามาอยู่บ้านนำจั่งซี้บ่ค่อยเห็นนะคะน้อยมากอีหลีบ่มีนะจ๊ะบ่บ่ค่อยเห็นเลยนะคะ อาจสิมีอยู่แหละ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์คือน้อยอีหลีจ้ะบ่คือบ่คือธรรมเนียมบ้านเราเนาะส่วนมากเขาสิอยากออกไปอยู่เป็นบ้านของเขาของไผของมันเป็นครอบครัวเขา ซึ่งรุ่นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานไปเขาก็เป็นจั่งซั้นคือกันจ้ะมันก็เลยแบบเกิดอิหยังรู้บ่บางทีผู้เฒ่าเนี่ยก็สิเป็นแบบเป็นเป็นเหงาหั้นแหมเพราะว่าบางทีคือว่าลูกหลานก็อาจสิมาเยี่ยมอยู่ยามเทศกาลน่ะเนาะอ่านคริสต์มาสแหน่วันนั้นวันนี้วันหยุดของเขานั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่คือกันเดะเพราะว่าบ้านเราอะลูกหลานอยู่บ้านหลังเดียวกันเนาะยามมื้อแลงกินข้าวโฮมกินข้าวนำกันจั่งซี้แต่ว่าอยู่นี่ก็คือว่านั่นล่ะคือโอบอกน่ะเขาแยกกันอยู่ ความรู้สึกมันก็อาจสิเออบ่คือกันนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเขาก็เป็น <coughs> เขาก็ชินของเขาแบบนั้นนะคะ เขาก็ชินของเขาแบบนั้น เป็นวัฒนธรรมธรรมเนียมบัดนี้ผู้ใดสิคุยกับฝรั่งแล้วคิดว่าอยากสิมาอยู่บ้านเพิ่นมาอยู่เมืองเพิ่นเนาะบางคนหลายจุดประสงค์มุ่งมั่นแต่ละคนบ่คือกันอยู่แล้วเนาะหลายคนอาจจะคิดว่าเออขอให้ได้มาก็ดีแล้วได้มาแล้วสิอยากมาหาการหางานเฮ็ดเนาะอยู่เมืองไทยเออลำบากว่าอันเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้เงินเดือนน้อยคันมาอยู่นี่เนาะได้เฮ็ดได้เฮ็ดงานได้เงินหลายกว่าเก่าแหน่เออได้เก็บแหน่ได้ส่งให้คนทางบ้านแหน่ก็คือสิดีก็ก็แม่นอยู่ค่ะพี่น้องคันเกิดว่าเจ้ามาแล้วเจ้าสามารถเฮ็ดงานได้น่ะเนาะสามารถเฮ็ดงานได้คือว่าคุยกับสามีได้รู้เรื่องกันว่าเออถ้าฉันมาแล้วฉันเฮ็ดสามารถเฮ็ดงานได้เนี่ยอยากเฮ็ดงานจักมื้อจักมื้อเด้อได้เงินมานี่ฉันส่วนนี้ฉันอยากเก็บส่วนหนึ่งฉันอยากส่งดูแลทางบ้าน คือว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องนะอันนั้นก็ดีนะคะแล้วไปจบไป แล้วก็มีอีกเอ่ออย่างหนึ่งก็คือว่ายามเราคลิกเราย้ายมาอยู่นำเขาแล้วนี่เนาะคือจั่งเราอยู่ไทยนี่ล่ะคือมันมีค่าใช้จ่ายแม่นบ่จ๊ะอยู่บ้านอยู่หยังนำกันนี่อ้าวค่าน้ำค่าไฟแหน่ค่าจิปาถะเด้อค่าน้ำค่าไฟค่าถังขยะเขามาเก็บเอ่อผู้ลางคนถ้าอยู่บ้านที่มีแบบส่วนกลางก็มีส่วนกลางนำนะคะค่าอาหารการกินทุกสิ่งอย่างเนาะเขาสิดูแลบ่หรือว่าเขาสิให้เจ้าจ่ายช่วยคือเจ้าต้องคุยกันเด้ออีหลีค่ะ มันมีมันมีเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะเห็นเพราะว่าบางคนนี่เขาคิดว่าเจ้าเฮ็ดงานเจ้ามีรายได้เออเจ้าต้องช่วยเขาจ่าย แบบนี้ก็มีนะคะ แบบนี้ก็มีคันเขาบ่เป็นคนใจกว้างเนาะแต่ว่าถ้าเขาเป็นคนใจกว้าง ถึงแม้สิบ่ได้ดูแลหมู่เจ้าแบบ แบบว่าอั่นเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เงินเจ้าบ่ต้องเฮ็ดงานน่ะนะแบบนั้น ใจกว้างแค่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านที่เป็นแบบแบบเขาเอิ้นว่าหยังทุกสิ่งอย่างที่เป็นการใช้ชีวิตนะคะ ในชีวิตประจำวันนี้เขา support ดูแลส่วนนั้นไป แล้วเจ้าก็หางานเก็บเงินไปเออส่งบ้านแหน่ไปแบบนั้นก็ก็โอเค อันนั้นก็คุยกันรู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ <coughs> ผู้ใดที่ ที่คิดว่ามีเป้าหมายนะเนาะคิดว่ามีเป้าหมายสิมา อยากคุยอยากแชทเราอยาก อยากมาอยู่แบบจั่งซี้นะคะ มันมันมีองค์ประกอบหลากหลายอย่างอีหลีค่ะพี่น้องบ่แม่นว่ามาแล้วทุกอย่างมันสิเฮ้ย perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้แน่นอนไม่จริงไม่จริงบ่จริงจ้ะพี่น้องมันมีองค์ประกอบหลายหลายอย่างและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราคุยกันกับเขานะคะในออนไลน์ในอย่างแบบนี้คือ ตอนคุยกันเนี่ยมันก็ใหม่ๆมันก็ดีแล้วจ้ะเพราะว่าหยังคือ มันหยอดกันนะเนาะคนมันจีบกันนะเนาะเออมันก็สิเห็นแต่ภาพสวยงามภาพดีๆของกันนั่นล่ะจ้ะแต่ว่า คันว่า ตัดสินใจตกลงปลงใจแล้ว ย้ายมาอยู่นำกันแล้ว บางทีมันสิรับนิสัยเล็กๆน้อยๆกันบ่ได้บางคนนิสัยเขาเป็นแบบ แบบนี้นิสัยเขาเป็นแบบนี้บางทีเข้ากันบ่ได้นะนะ ก็คือว่า หมู่เจ้าสิต้อง คิดให้ดีนะคะระมัดระวังให้ดีเรื่องเรื่องการใช้ชีวิตอยู่นำกันแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือความแตกต่างที่เราถูก เลี้ยงดูมาวัฒนธรรมเราบ่คือกันนะคะฝรั่งบ่เข้าใจเด้อจ้ะว่าเป็นหยังต้องส่งเงินให้พ่อแม่ฝรั่งบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือแบบ ต้องดูแลครอบครัวขนาดนั้นอิหยังซี้นะแบบแบบให้เงินพ่อให้เงินแม่นะ เออบางคนเขาบ่เข้าใจคือบ่เข้าใจอีหลีเพราะว่าบ้านเขา อ่ามันบ่มีแบบนี้อะนะพี่น้องอีหลีมันบ่มีแบบนี้ แบบธรรมเนียมว่าเออส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ทุกเดือนเออ นอกจากครอบครัวผู้ใดสิ คุยกันเองแนวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะเพราะฉะนั้น ผู้ที่สิย้ายมาอยู่นี่ ต้องมั่นใจแน่เด้อว่าผู้ที่เราสิย้ายมาอยู่นำเขานี่เออเขาอืม เขาโอเคกับเราบ่เขายอมรับเงื่อนไขที่ความเป็นตัวของเราได้บ่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันอาจสิมีปัญหาหลากหลายอย่างที่ตามมาอีหลีค่ะอันนี้บอกเลยนะจ๊ะ พอเรามาอยู่พี้แล้วนี่มันบ่แม่นบ้านเราเมืองเราเนาะ มันบ่แม่นบ้านเมืองเราเวลาเราสิเฮ็ดหยังหันหน้าหันหลังซี้ก็ ฮะคือการแก้ปัญหานะมันบ่แม่นว่าตัดสินใจปุ๊บปั๊บแล้วเราเฮ็ดได้เลยแบบเราอยู่บ้านอยู่อยู่เมืองไทยเราแม่นบ่จ๊ะคือว่าเอ้ยบ่พอใจกันเลิกกันกลับบ้านเรา มันก็แม่นกลับได้อยู่จ้ะแต่ว่า ขั้นตอนมันหลายติล่ะมัน มันยุ่งยากนะคะมันบ่แม่นว่าแบบบ้านเราเนาะ ให้หมู่เจ้าคิดเบิ่งนะคะแต่ว่าคันเจ้ามาได้แล้วเจ้าปรับตัวได้แล้วนะคะเฮ็ดการเฮ็ดงานได้โดยเฉพาะอั่นเรื่องภาษาคือกันเนาะก็เป็นปัญหานะคะเป็นปัญหาเพราะว่า เอ่อฝรั่งบางคนเพิ่นเพิ่นเว้าไทยบ่ได้บางทีเขาบ่เข้าใจเราก็จำเป็นจะต้องเนาะปรับเราก็จำเป็นต้องฝึกแม่นบ่จ๊ะ ถ้าเกิดว่าอั่น เรา เราอั่นพูดคุยกันบ่รู้เรื่องเราสื่อสารกันแบบว่า เข้าใจแบบเข้าใจกันบ่ตรงอะนะเข้าใจบ่ตรงกันเออนะคะ มันก็อาจสิเกิดปัญหาได้คือกันเพราะว่าการสื่อสารเราคือเราสื่อสารแบบนี้เราตั้งใจสิสื่อแบบนี้แต่ว่าเขาอาจสิบ่เข้าใจเราหรือว่าเขาสื่อแบบนี้เราบ่เข้าใจเขาแบบนี้ค่ะมันก็ ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะในการใช้ชีวิตคือกันนะ นี่แหละหลายๆอย่างเด้อที่เอามาเว้าสู่ฟังทั้งจาก ประสบการณ์จากของแน่จากประสบการณ์ที่เห็นเห็นมาแน่นะคะที่ รุ่นก่อนๆที่เขามาอยู่แล้วเขาเว้าสู่ฟังจังซี่ก็มีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ <coughs> เขาเจ้าผู้อยากมาน่ะเด้อพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะ อันผู้ใด อันผู้ใด พบ พบรักกันตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วเออแต่งการแต่งงานอยู่เมืองไทยแล้วเนาะคือว่าเคยชินกันแล้วนะแล้วเอ่อจั่งค่อยตัดสินใจเฮ็ดวีซ่ามาอยู่นี่เออก็ อาจสิปัญหาน้อยลงเพราะว่าเคยใช้ชีวิตนำกันแล้วไงมันก็ เอ่อเคยชินแล้วน่ะนะ เคยชินแบบว่าอั่นอยู่นำกันมาก่อนแล้วรู้นิสัยกันสักพักหนึ่งแล้วอืมแต่ว่าผู้ใดที่สิมาแบบใหม่ๆเลยหมาดๆเลยยังบ่ทันเคยเอ่ออยู่นำกันบ่ทันเคยเรียนรู้นิสัยแบบแบบที่ว่าอยู่ใช้ชีวิตนำกันน่ะนะอันนั้นก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เราจั่งค่อยปรับเอานะคะ แต่สิถามว่าแชตจั่งใดจั่งค่อยสิได้ผู้จั่งเฮ็ดแชตจั่งใดจั่งค่อยนะสิได้ผู้ชายดีดีอู้ตอบบ่ได้ดอกค่ะอันนี้มัน ตอบบ่ได้อีหลีนะคะ เพราะว่าคนนี่บ่คือกันเนาะคนบ่คือกัน คือเรานั่นล่ะบางทีหั้นบ่แม่นว่าแต่เราย้านเขาเขาก็ย้านเราคือกันนะคะด้วยความที่ว่ามันมีเอ่อ ทั้งข่าวทั้งหยังออกมาแหน่คนฝรั่งทุกมื้อนี้เขาก็ศึกษาข้อมูลคือกันนะคะก่อนที่เขาสิคบไผเลือกไผกันเนาะเขาก็ย้านเขาถูกหลอกคือเราย้านนั่นแหละจ้ะ นะต่างคนต่างย้านกันเพราะฉะนั้นสิมาถามว่าอันแชตจั่งใดจั่งค่อยสิได้เออผู้บ่าวหล่อๆรวยๆแหน่เออตอบบ่ได้จ้ะ อีหลี เจ้าพิจารณาเอาแล้ว จริงๆแล้วนี่เราอย่าไปฝากความหวัง ที่ว่าเราอยากมีแฟน อย่าไปฝากความหวังว่าเราอยากเอาชีวิตที่เราไปอยู่อยากเอาชีวิตเรานี่มาอยู่เมืองนอกนี่ไว้กับผู้ใดเถาะเพราะว่าหยังรู้บ่มันเป็นชีวิตเราเบิดชีวิตเดะคันเราย้ายมาแล้วเนี่ย คนที่ให้คำปรึกษานี่เขาบ่ได้มาอยู่นำเรานะคะเขาบ่ได้มาอยู่นำเราบางทีเราเจอปัญหาเขาบ่ได้รู้เรื่องนำเราดอกเพราะฉะนั้นนะคะเจ้าต้อง ศึกษาจากตัวเจ้าเองระมัดระวังระแวดระวังด้วยตัวของเจ้าเองเพราะว่าเจ้าเป็นคนมาใช้ชีวิตนะคะ นี่ละ ประมาณนั้นนะคะคำแนะนำสำหรับผู้ใดที่ถามว่าเออเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิแชทแล้วได้มาอยู่เมืองนอกจั่งซี้นะคะไม่มีคำแนะนำตายตัวจ้ะพี่น้องศึกษาเบิ่งนะคะ เรียนรู้กันไปเด้อพี่น้องเด้อส่ำนี้ละเดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดงานแล้วนะคะมื้อหน้าเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังอีกเนาะมื้อนี้ บ๊ายบายจ้า